หนังสือ ก็มีหนังสือของคุณอัจฉริยะเขาร้องเรียนไปที่สำนักเจ็ด ผู้อำนวยการสำนักก็เลยสั่งให้ ผมในฐานะผอเขต ป่าไม้ของมุกดาหารทำการตรวจสอบไม้ดังกล่าวเป็นไม้ตะเคียนจริงหรือไม่นี่ครับผมตรวจเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม้ดังกล่าวได้มาอย่างไรใช่ไหมล่ะ
ครับ
หากไม่ใช่ไม้ตะเคียนดังกล่าวเป็นไม้ชนิดอะไรกฎหมายแต่ทีนี้ผมไม่ได้ยังไม่ได้ไม่ได้ว่าถูกไม่ถูกนะ
ครับ ครับได้ครับ
ผมก็มาคุยกับพี่ก่อนว่า เพราะรู้สภาพไม้
ไหนหนูขออนุญาตนะครับเอ้าหนู ไปเสียบเครื่องเอกสารในบ้านถ่าย
คือ ก็
ถ่ายให้หมด
อ่าอ่าโอเคโอเคครับครับครับ นะเดี๋ยว
ช่องไหนนี่จับหน่อยถือหน่อยมามาถือหน่อยปล่อยให้ผมถือหน่อย ให้ผมถือหน่อยช่องนี้นะมามาปล่อยปล่อย ให้ถือหน่อยไม่เป็นไรให้ผมถือหน่อยช่องนี้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ให้ผมถือหน่อยดิเป็นอะไรให้ผมถือหน่อย
อ๋ออย่าทำร้ายร่างกายผมนะครับอย่าทำร้ายร่างกายผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าทำร้ายร่างกายผมนะครับอย่าทำร้ายร่างกายผมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ถือเฉยๆเนี่ยช่องอะไรเนี่ย
อย่าทำร้ายร่างกายผมครับ
ไปหาที่นั่งดีกว่าครับ
ผมมาทำหน้าที่สื่อครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ
ลุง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 
ผมมาทำหน้าที่ของผมครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับหยุดพูดครับ
เดี๋ยวเอาไปเก็บกันเอาไปเก็บนี่เอาไปเก็บ
และขออนุญาตที่บ้านครับผม
รถลุงผ่านมาแล้ว นะ เรียบร้อยนะครับ
ก็คือเดิมทีจะจำคุกหนึ่งเดือนปรับหนึ่งหมื่นบาท พอสารภาพแล้วก็มีการเยียวยาก็ ลดโทษกึ่งหนึ่ง โทษปรับหมื่นหนึ่งก็เหลือห้าพันโทษจำให้รอไว้หนึ่งปี นะครับโทษจำให้รอหนึ่งปีนะครับเพราะฉะนั้นยุติคดีนี้ จบเรียบร้อยแล้วทุกท่านก็ก็สบายใจได้ เอฟ ซี ทุกคนก็สบายใจคดีนักข่าว
จบอีกคดีแล้วนะครับ
อ๋อคดีนักข่าวจบครับแค่นั้นเอง รอนี่คือรอรอลงอาญาคือไม่ต้องติดตารางก็คือหมายถึงว่า ก็อย่าทำผิดในช่วงหนึ่งปีเนี้ย คือไป ทำตัวดีๆหนึ่งปีอย่ามีปัญหา
อืม
นะครับ
แล้ว
แล้วพอครบหนึ่งปีก็พ้นไปเลย
แล้วรอลงอาญาหนึ่งปีนี่มีผลกับคดี
ก็
ไม้หรือว่าอะไรอย่างไร
ก็ก็ไม่ได้มีการจำครับนะไม่มีการลงโทษจำอะไรนะครับก็วันนี้จริงๆผมก็รู้อยู่แล้วว่ามันมันลงโทษปรับอยู่แล้วล่ะเพราะว่าพอดูจากพฤติการข้อหาแล้วเนี่ย มันไม่ได้รุนแรงอะไร ก็พ้นเคราะห์พ้นโศกไปหนึ่งหนึ่งเรื่อง นะครับก็จำไว้แน่นๆนะครับอย่าไปแตะตัวนักข่าวนะครับ การแตะตัวเขาแม้จะไม่ถึงกับการทำอันตราย แต่มันเป็นอันตรายแก่จิตใจนะครับ
พ่อบอก รูดอันนี้ขึ้นให้ยายหน่อย
ทำให้เขาเกิดกลัว
ขา
ไม่สบายใจเครียดหรืออะไรก็ตาม
รูดขึ้นมา ตอนขึ้นมาข้างบนนี่
ผิด
โอเคขอบคุณค่ะ
เพราะนั้นเหมือนกันยูทูบเบอร์ทุกคนเหมือนกันผมก็ไม่มีสิทธิ์ไปดึงไอ้ชิด เหมือนกันลักษณะคล้ายๆกัน นะครับเพราะฉะนั้นความเป็นนักข่าวเขาจะมีเขาจะมี ความเป็นวิชาชีพ นะครับก็ไม่ได้โทษเขานะคือจริงๆแล้วเราก็มองว่าคนของเราก็คุมอารมณ์ไม่อยู่จริงๆ
อืม
แต่ว่าในเมื่อเราสารภาพแล้วก็จบแล้ว นะครับเนาะ สบายใจนะครับกลับบ้านครับ